แล้วชี้แจงในเรื่องของเป็นหยังเขาถึงได้เฮ็ดโครงการนี้ขึ้นมาหนึ่งก็คือสนองนโยบายของพระเทพเนาะพระราชดำรัสของพระเทพและทีนี้คลินิกสุขภาพดีๆของตำบลกุดบง เราจะเริ่มที่จริงเราเริ่มกันมานานแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่เข้มข้น ยังบ่เข้มข้นเขาจะเอิ้นนะให้เป็นระบบบาดนี้ พวกเจ้าต้องให้ความร่วมมือคุณแม่จะต้องให้ความร่วมมือกับหมอไม่ใช่ผลักหน้าที่มาเป็นให้หมออย่างเดียวหรือคุณครูอย่างเดียวถูกปะเพราะฉะนั้นเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
โรงเรียน ลาโปไทย ทานา อา ฮา หา ตา คือฮา เขาว่า นุ่นทอ กัน
เออ
ควรเดียวคือมุทำหาขัน ลาปะรวบขันหาในวันนั้นไอ้บ ว่า ไป ที่ดาบรวบขัน ขันน้ำนั่นนะ ไอ้บ๊อบ ไอ้
ได้ไหมเนาะเย้ ตบมือตบมือตบมือ อ่ะทีนี้ข้าวหอมทำข้าวหอมทำ
อ่ะก็ดันสวย
ช้าๆเนาะช้าๆเนาะอ่ะ โอ้ย เออเอออู้
โอ้รู้จักมุมเฮ้ย
อ่ะเก่งมากอ่ะทำช้าๆลูกช้าๆข้าวหอมเก่งจังเลยอ่ะไหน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 อ่ะอ่ะอ่ะโอ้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 เอา
อ๋อ เอาความพยายามความพยายาม
เออเก่งจังเลยอีกสองอัน อีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอันสุดท้าย
ลุ้น เขาก็ลุ้นของเขานะ
เออ
อีกหนึ่งอั
อีกหนึ่งอันลูกอีกหนึ่งอัน
น
โอ้
เย้
ตบมือตบมือข้าวหอม
ยอด
เก่งจังเลยตบมือตบมือ
ตบมือ เก่งค่ะเก่งมากเลยอ่ะหนูเอานี่หนูหยิบสอง
นี่แม่มีนี่
ซื้ออย่างกับมิกน้องมิกเอานี่ด้วยลูกมิกคร
นี่แม่ เอาเร็วั
บหยิบเอาลูกนี่มือนี้มือนี้
นี่ เอาเร็วนี่ เร็ว
อ่ะ ยายให้อ่ะ เอานี้ด้วยเอานี้ด้วย
นี่แม่
เดี๋ยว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 ของใครนี่อ่ะอันนี้
เอาเร็วลูก
โอเค อ่ะหยิบอันนี้ไปด้วย เก่งมากเก่งมากถือได้แล้วถือได้สองมือเลยหนูถือได้สองมือเลย มายายขอ ชะหนูเอานี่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 ไม่นี่อะไรนะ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 
นี่ นี่แม่มี
อะไรนะอะไรนะ
นี่แม่ลูกแม่เอาเร็ว นั่น
เก่งจังเลย
นี่เอาอีกนี่ เนี่ย นี่
หยิบอันเดียวก็ได้ละ อันนี้กระบะเอาวะ อันนี้เอาไหม อาจารย์ ห้ามกินไม่ได้กินไม่ได้ ยังไง
ท่านในบ้านเป็นเรื่องแปะ
ตบแปะตบแปะ
แปะแปะ
ตบแปะให้ยายดู
แปะแปะ
แปะแปะแปะตบมือแปะแปะเก่งจังเลยเก่งจังเลย
เปิดอีกหน้าได้เปิดอีกหน้า
ตบมือแปะก็ได้ อันนี้อะไรนะ
นี่เลยมานี่เลย
มาเร็วไม่สอนเปิดอันนี้ลองได้โอเคเนี่ยทำได้ด้วยยายนะ
มามามา
เบาๆเบาๆ
มาเร็ว
เก่ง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 ตบมือตบมือ ทำได้ตบมือ
เก่งเก่ง
กลมๆใหญ่ๆโอ้โห เอาอีกลูกเอาอีกกลมๆใหญ่ๆโอ้โห เอากลมๆกลมเหมือนของยายเลยกลมๆกว่านั้นอีก ทำช้าๆลูกทำช้าๆให้กลมๆช้าๆทำแบบนี้เห็นไหม เอา กลมๆหนึ่งสองสามเก่งมาก เรียงลูกเรียงเรียงนะ เรียงให้เข้าร่องลูกเรียงให้เข้าร่อง ทำให้ถูกให้ไม่เป็นหน้าคนใส่อีกใส่อีก เก่งมากค่ะ มาทำให้ลงทำให้ลงทำให้ลงให้เป็นหน้าคนดีๆจับสองมือจับสองมือช่วยกัน จับสองมือช่วยกันยุ่งลงไป ยุ่งไป เอาเก่งตบมือ ตบมือยกขาขึ้นข้างหนึ่งยกขาขึ้นเอาขานี้ลงยกอีกขาหนึ่งลูกยกอีกขาหนึ่ง โอ้โหเก่งมากเลยน้องไม้น้องมิ้นเก่งที่หนึ่งโอเค เก่งมากเอาโยนมาให้ยายโยนมาให้ยายแรงแรงแรง เห็นไหมเอาคนนั้นทีนี้คนนั้นคนนั้นคนนั้นนะ เก่งมากให้เก่งเหมือนกันนะอ่ะหนึ่งสอง เก่งเก่งโยนสูงๆโยนให้ยายสูงโอ้นี่แหละ